สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJune BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ สวัสดีปีใหม่เมืองนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ผ่านพ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้วันที่ 17 นะครับ เมษายนนะครับ 2568 นะครับ มีรถมานำเสนอขายให้กับลูกค้าเพิ่มอีก 1 คันนะครับ คันนี้เป็น Kawasaki Z650 นะครับ เป็นปี 2016 จดปี 2017 นะครับ สีขาวนะครับ สวยใสครับคันนี้นะฮะส่วนมากไม่มีใครค่อยจะนำรุ่นนี้มาขายนะครับ แต่รถมันสวยนะครับ ซื้อมาขายนะครับ แล้วเป็น 600 ซีซีที่ราคาไม่ข้าม 100,000 บาทนะครับ ของดีเลยแหละ บอกเลยนะ ของดีเลยนะครับ เบาะต่ำน้ำหนักเบานะครับ เร่งแซงสบายนะครับ ราคาแบบถูกมากนะครับ แต่ top speed นี่บอกเลยครับ มี 210 220 มีให้เห็นแน่นอนครับ แบบทางตรงยาวๆอัด ถ้าคนใจถึงนะยังไงก็ถึงแน่นอนครับ ความเร็วประมาณนี้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถใกล้ๆนะครับ เป็นสีขาวดำนะครับ เจ้าของ2ท่านแล้วนะฮะซื้อมา2ท่านแล้วครอบครองมา2ท่านนะครับ นี่นะ เป็นชิวหน้า MT-09 นะครับ เพราะชิวหน้า Z650 เดิมมันจะเล็กๆ อันเล็กๆเลยนะครับ ไม่สวยฮะผมจัดใหม่นะครับ เป็นชิวหน้า MT-09 นะครับ กระจกเป็นของ Vespa นะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับนี่ มีกาดหม้อน้ำนะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ๆนะครับ ถ่วงล้อให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ วิ่งนิ่มๆ เนียนๆนะฮะ คอท่อสะอาดๆนะครับ อกสนาม Z1000 นะครับ นี่ มันดูใหญ่เลยนะ เพราะว่าของที่เป็นตรงรุ่นของเขาเล็กนิดเดียวนะครับ โอ้โห ผมนึกว่าไม้กระดานอะราคาเท่าอก Z1000 ผมเอาอก Z1000 มาประดิษฐ์ใส่ดีกว่านะครับ DIY ใส่นะครับ ตัดแคทออกนะครับ เป็นท่อออกตรงกลางนะครับ ใต้เครื่องนะครับ นี่ เห็นปลายหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เข้ากับรถพอดีนะฮะไม่มีชนนะครับ แล้วก็จะมีครอบเบาะนะครับ ตูดมดนะครับ ตูดมดแต่งนะครับ แล้วก็เบาะเดิมอยู่ พักเท้าเดิมอยู่นะครับ ท้ายเดิมอยู่ ปลายท่อเดิมอยู่ กระจกเดิมอยู่ แฮนด์เดิมอยู่นะครับ อันนี้เป็นแฮนด์แต่งของ PCX นะครับ นี่เป็นของ PCX ใส่ได้กันเป๊ะเลยนะครับ พอดีเลยนะ ไม่ต้องไปหาอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ใส่ได้กันเป๊ะนะครับ ดูยางใหม่ที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ นี่นะนิ่มๆหนึบๆนะครับ สวยใสนะครับนี่ผ้าเบรกเรือๆนะครับ วิ่งมาหลักพันโลด้วยนะฮะจะบอกเลยนะครับ มีคลิปตั้งแต่วันที่ไปเอารถนะครับไม่มีการโกหกนะครับไม่มีการกรอไมล์ขายนะครับดูโซ่นะครับ อันเก่ามันเป็นสนิมนะครับเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนไปเลยนะครับเก่าเป็นสนิม นี่นะ สวยนะสะอาดสะอาดนะครับเนียนๆนะฮะนี่ ใสๆนะครับเป็นรุ่นชอบแน่นอนนะครับ เซอร์วิสให้ครบๆแน่นอนครับคันนี้มีน้ำมันเครื่องโมตูล 7001 นะครับกรองน้ำมันเครื่อง FR 304นะครับFR 303กรองอากาศซิ่งนะครับพร้อมฉีดกรองอากาศของเฮอริเคนเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเบรกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับรอชมคลิป service ได้เลยนะครับคันนี้เปิดราคาที่ 95,000 บาทนะครับเงินสดนะครับ เงินผ่อนฟรีดาวน์นะครับเป็นไฟแนนซ์ของกรุงศรีนะครับ มาดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับ 8,000 กว่าโลนะครับนี่ 8,000 แท้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ มาเบิร์ดฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ สวยไหม มุมนี้เป็นไง มุมนี้ได้ไหม นี่นะ ให้น้องวอร์มแป๊บนึงนะ ให้น้องวอร์มเครื่องแป๊บนึงนะครับ สวยจริงนะครับสวยจริงๆ เดี๋ยวให้น้องวอร์มเครื่องแป๊บนึงนะครับ อากาศร้อนมาก <laughs> ดู ในวันที่สงกรานต์นะวันสงกรานต์จริงๆมันก็ฝนตกนะครับพอหลังสงกรานต์ปุ๊บมันก็ หยุด <laughs> ชุ่มฉ่ำจริงๆนะชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวรอรอบเครื่องน้อง ลดลงแป๊บหนึ่งนะครับ นี่รอบเครื่องได้แล้วนะ รอบตัดแม่งโหดมากอ่ะ รอบตัดแม่งโหดจัดๆเลยนะ รอบตัดนี่เหมือนพวก supermoto S1000 นะ รอบตัดมันถี่มากเลยนะ นี่นะ รอบตัดแม่งสะใจจริงๆนะครับ เนี่ยจะพาชมนะครับ ใกล้ๆช้าๆชัดๆนะครับ นะ ใสไหม ใสๆบอกเลยใสๆนะครับ นี่ stopper ปกตินะครับคอไม่เคยถอดออกนะครับ กุญแจมีให้3ดอก4ดอกนะ <laughs> เจ้าของแบบทำไว้เยอะมากนะกลัวหาย นี่นะ stopper ปกติเลยนะครับ หน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สีถังสีตัวรถนะครับ ชัดๆนะครับชัดๆช้าๆนะครับ เห็นช้าๆชัดๆนะครับ ให้เห็นช้าๆชัดๆอันนี้เป็นน้ำที่ล้างเมื่อตะกี้นะมันติดอยู่ในหม้อน้ำนะครับ ออกไม่หมดนะครับเป็นธรรมดานะครับล้างรถเสร็จใหม่นะ สวยนะครับบอกเลยนะมาดูข้างๆนะครับมาดูด้านข้างนะครับ เป็นไง มันอกแซดพันน่ะอกแซดพันมันเต็มมากนะทีแรกก็ไม่คิดว่าจะเอามาใส่นะครับ พอ มันเอามาตั้งคู่ดูแล้วโอ้โหจุดยึดมันก็ทำได้นี่หว่างั้นก็เอามาใส่เลยนะครับซื้อต่อพี่ชายมาเลยนะ <laughs> ลงทุนมากนะครับ คือแต่งไปหมดเลยนะจริงๆรถคันนี้มันไม่ได้มีของเดิมเลยนะครับ มันไม่ได้มีของแต่งนะครับที่ใส่ไปนี่คือเป็นของทางร้านจัดใส่ให้หมดเลยนะครับ ทั้งชิวหน้าทั้ง กระจกปลายแฮนด์นะครับ ท่อนะครับ ตูดมดนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่นะครับโซ่สเตอร์นะครับอกสนามอย่างเงี้ยนะ คือใส่ให้ใหม่หมดเลยนะเพื่อนๆในราคาแค่ 95,000 บาทนะครับ จัดยอด ที่ 99,000 บาทฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนนานสุด น่าจะได้3ปีหรือ4ปีเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมเอาตารางผ่อนลงให้ชมอีกทีนึงนะครับ จะอยู่ขั้นใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวขอยืนคู่กับรถหล่อๆสักนิดนึงนะครับ ทางร้านนะครับ service ให้ครบหมดทุกอย่างนะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ซื้อไปเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ขับขี่ยาวๆนะยางใหม่ น้ำมันเครื่องโมตุล7,100 6,000 โลเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ของแท้สำหรับบิ๊กไบค์ราคาสูงเลยนะครับ300 กว่าบาทนะครับ ผมใส่ให้ใหม่กรองอากาศใส่เป็นของซิ่งถอดล้าง 30,000 กิโล ใช้งานได้ 30,000 กิโลถอดล้างทุกๆ 3,000 โลถึง 5,000 โลนะครับ แล้วก็ฉีดเคลือบกรองอากาศไปด้วยนะครับ โอ้โห รับรองว่าดีกว่ากรองเดิมแล้วใช้ได้ทนได้นานมากนะ น้ำมันเบรกเปลี่ยนให้ใหม่ ผ้าเบรกล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ในราคาที่บอกเลยว่าไม่ข้ามแสน 95,000 บาทครับสำหรับคันนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปรีวิวรอบคัน อาจจะมีคลิปเสียงให้ถ้าเกิดว่างนะครับ จะพาไปทำนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่ข้ามแสนเพื่อนๆ